สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของฝ้าค่ะฝ้าแดดไม่พูดก็ไม่ได้เนอะเพราะรู้สึกว่าเมืองไทยที่แบบอากาศร้อนแดดแรงขนาดนี้ปัญหาฝ้าคงจะเป็นปัญหาหลักๆของสาวๆหลายๆคนเลยเพราะว่าเวลาที่สาลี่ทำไลฟ์เนี่ยหลายๆคนจะถามเรื่องฝ้ากันมาเยอะมากเมื่อก่อนสาลี่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องฝ้าสักเท่าไหร่นะคะพักหลังได้มีการพาแม่ไปรักษาฝ้าก็มีความรู้เรื่องฝ้ามากยิ่งขึ้นนะสาลี่พาแม่ไปทำเลเซอร์ฝ้านะคะก็คอร์สหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันคอร์สที่ให้แม่ไปทดลองทำเนี่ยแต่ว่าพอทำแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนสาลี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเลเซอร์ฝ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับทุกคนหรือเปล่าสาลี่มีฝ้าจางๆตรงนี้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงขอบจมูกตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเป็นแผ่นเงาบางๆแล้วที่แปลกคืออะไรรู้ไหมสาลี่กับแม่เป็นฝ้าที่เดียวกันเลย ไม่น่าล่ะโบราณก็ถึงได้บอกว่าดูช้างให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่มันอาจจะจริงก็ได้นะสาลี่สังเกตหลายรอบแล้วเนี่ยว่าพออายุสาลี่เยอะขึ้นสาลี่เริ่มเป็นอะไรเหมือนกันกับที่แม่เคยเป็นหรือว่าเป็นอะไรเหมือนกันกับที่แม่เป็นอยู่ก็เลยทำให้สาลี่อยากทดลองผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆมากขึ้นนะคะก็มาได้ทดลองตัวนี้นะคะเป็นครีมจาก Concept Anti Melasma ครีมตัวนี้นะคะซึ่งเขาเคลมเอาไว้ว่าเป็นครีมที่รักษาฝ้าแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำได้โดยที่ไม่ทำร้ายผิวยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเคลมไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ทดลองใช้แล้วผลเป็นยังไงนะคะเหตุผลแรกที่สาลี่ตัดสินใจลองครีมของ Concept เนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นครีมที่หาซื้อได้ตามร้านวสันต์แล้วก็ร้านขายยาทั่วไปนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้สาลี่ค่อนข้างจะไว้ใจเพราะว่าสาลี่ก็ไม่อยากจะใช้ครีมที่แบบเหมือนแบบเป็นครีมอินเทอร์เน็ตอะครีมที่ไม่มีที่มาที่ไปนะคะอันนี้ก็เป็นครีมที่นะถ้ามันขึ้นวสันต์ได้ขึ้นร้านขายยาได้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนควรจะวางใจได้และก็เท่าที่สาลี่อ่านส่วนประกอบที่มีอยู่ในตัวนี้นะคะก็มีส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดโจโจบานะคะหรือว่าสารสกัดจากว่านหางจระเข้ชะเอมเทศพวกนี้นะคะซึ่งมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นกลับไปให้กับผิวนะคะแล้วก็ครีมตัวนี้เขาไม่มีสารประกอบที่เป็นอันตรายเกี่ยวกับผิวนะคะยกตัวอย่างเช่นสารประหลอดนะคะที่มันจะช่วยเร่งการผัดผิวถ้าหลายๆคนเคยใช้ครีมทาฝ้ามาก่อนครีมบางชนิดเนี่ยเวลาทาไปแล้วออกแดดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสาลี่เคยใช้สาลี่เคยเห็นแม่ใช้ด้วยเวลาที่ทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะเร่งการผัดผิวให้เกิดผลเร็วมากเห็นผลภายในแบบ1สัปดาห์เลยแต่ว่าข้อเสียก็คือเราไม่สามารถออกแดดได้เพราะผิวมันบางเซลล์ผิวมันบางนะคะเวลาออกแดดปุ๊บหน้าจะแดงกล่ำเห็นได้ชัดเลยนะแต่ว่าตัวนี้ไม่นะคะเพื่อนๆสามารถใช้แล้วก็ออกแดดได้ตามปกติใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะใช้แล้วผิวหน้าไม่บางลงใช้แล้วออกแดดได้หน้าไม่แดง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้ครีมทาฝ้ายี่ห้ออื่นๆนะใช้แล้วไม่เห็นผลหรือว่าใช้แล้วเกิดอาการอย่างที่สาลี่บอกก็คือเซลล์ผิวบางลงหน้าแดงแบบนี้ให้หยุดใช้ตัวพวกนั้นไปก่อนนะคะสัก1อาทิตย์แล้วค่อยมาทดลองใช้ครีมตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ติดต่อกันแล้วมันอาจจะตีกันได้นะคะให้หยุดใช้ไปก่อนให้เซลล์ผิวมันรู้สึกว่าปรับสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มใช้ครีมตัวนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สาลี่อยากทดลองครีมตัวนี้ก็คือเขาผ่านการทดสอบจากสถาบันที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วว่ามันใช้ไป3สัปดาห์แล้วมันเห็นผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาใช้แล้วเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นเพราะว่าตามสไตล์เนื้อครีมแหละนะคะเนื้อครีมเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ทาไปก็จะต้องวนๆนิดนึงนะคะตามสไตล์เนื้อครีมให้มันซึมเข้าไปในผิวของเราลักษณะแบบนี้นะคะเขาให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีอันนี้สาลีให้ผ่านในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย เอาละค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจครีมตัวนี้จาก Concept นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวสันต์ทุกสาขาเลยหรือไม่ก็ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะเขาจะมี2ขนาดด้วยกันขนาด12กรัมแล้วก็ขนาด24กรัมนะคะรู้สึกว่า12กรัมเนี่ยจะอยู่ที่290บาทแล้วก็24กรัมคือไซส์นี้นะคะอยู่ที่ราคา450บาทนะคะเดี๋ยวยังไงสาลี่เขียนรายละเอียดไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างหรือว่าลิงก์ที่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะสำหรับครีม Concept ตัวนี้โอเคมีแค่นี้สำหรับรีวิวครีม Concept อันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทาง Concept ด้วยที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้สาลี่ในเทปวิดีโอนี้เอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมตั้มไลค์ให้สาลี่นะคะแล้วก็วันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะไปละบ๊ายบาย